ย่างมาบนพี่น้อง อยู่วัดไอ้ไข่เนาะจ้ะปฐมเจดีย์บอกเลยว่าโอ้ คนหลายพี่น้อง อ่าบรรยากาศเนาะแต่ว่าวัดกะบ่ค่อยคือเก่าแล้วเพราะว่าเพิ่นบูรณาการใหม่โอ้
ก็แค่ของมาได้ แต่ว่าถ้าว่าได้แล้วนะจะสมนาคุณไม่ต้องไปเลยที่บ้านฉัน ส่งทางเนี่ยทางโทรศัพท์โอนเงินให้ ไม่เอามากลากอาลากอย่างน้อยห้าสิบห้าบาทก็คนขันเทวดา
นี่เขาก็มาจุดธูปนะจ๊ะ มามาจุดธูปจุดหยังอยู่นี่เนาะแล้วเขาจังค่อยไปบนเนาะ อ่าค่อยไปบนกับเพิ่น โอเค เดี๋ยวขอตัวจุดธูปก่อนเนาะทุกคนถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเท่านี้ก่อน